นี่คุณเปิดประตูนะ นี่คุณ
มีอะไร
นี่คุณเลิกกับฉันเพราะอยากมาอยู่กับมันใช่ไหม
คุณเรียกมันว่าความรักอะ ที่ผ่านมาที่ผมอยู่กับคุณผมโดนกดดันตลอดเวลาเลย
คุณ
ฮะ
ของขวัญฉันล่ะ
ของขวัญเหรอ ผมเพิ่งให้คุณไปเมื่อเดือนที่แล้วเองนะ
นี่ของขวัญมันต้องมีทุกเดือน เรื่องแค่นี้ยังไม่ใส่ใจกันเลย น่ารำคาญชะมัด
นี่คุณ คือผมขอโทษจริงๆนะที่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเลยอะ เลยไม่ได้ซื้อของขวัญอะไรให้คุณเลย
<laughs> นี่ฉันไม่ได้อยากได้อะไรหรอกแค่มีคนอยู่ก็พอแล้ว
เนี่ยไอรีนเธออยู่กับผู้ชายแบบนั้นได้ไงอ่ะเขาไม่มีอะไรเลยนะ
ตอนนี้เขาไม่มีก็จริงแต่เราสองคนกำลังช่วยกันสร้าง
แหมไอรีนผู้ชายอะนะก็ต้องดูแลผู้หญิงผู้หญิงอยากได้อะไรอ่ะเขาก็ต้องหามาให้ได้นั่นแหละความสุข
แต่ตอนนี้ฉันไม่ได้อยากได้อะไรและเขาก็ดูแลฉันดีนี่แหละความสุขของฉัน
เขาไม่เหมือนคุณเขาไม่เคยกดดันผม
แต่นั่นมันเป็นสิ่งที่ผู้ชายควรทำนี่
ความรักสำหรับฉันไม่ใช่การได้รับแค่ฝ่ายเดียวทั้งผู้ชายและผู้หญิงควรประคองความรักไว้ด้วยกัน
ส่วนผู้หญิงที่คอยบังคับคอยกดดันคอยสั่งผู้ชายที่ทนอยู่ด้วยคงจะโง่มาก ขอบคุณนะที่ยังอยู่กับผมอะ
ขอบคุณเหมือนกันนะที่เลือกฉัน